สายฝนชีช้างเรียกว่าเป็นแม่ลูกคู่ทรหดนะคะสำหรับเนรกับมนมีนาจากละครสายรักสายเลือดนอกจากแฟนๆจะได้เห็นการช่วยกันฝ่าฟันอันตรายแล้วก็ยังได้เห็นความรักที่แม่ลูกคู่นี้มีให้ต่อกันด้วยเรื่องนี้ต้องที่เต๋าสโรชาเรื่องการเข้าถึงความเป็นแม่ลูกกับจีน่าซึ่งพี่เต๋าบอกว่าไม่ยากเลยค่ะสโรไม่เคยเป็นแม่เนาะแล้วก็สแบบยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ความแม่ก็แบบว่าอ๋อพอมันกระโดดมาเป็นตัวละครแล้วมันก็มันก็จะได้อะไรเงี้ยค่ะตอนแรกแบบเอได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยแบบน้องเป็นคนที่แบบ จิตใจอ่อนไหวได้ง่ายแล้วก็สื่ออารมณ์ได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรก็ปรึกษากันมันก็เลยมีความแบบเชื่อใจกันพอเชื่อใจกันก็จับมือกันแน่นๆแล้วก็แบบโอ้ถ้าถ้าความเป็นแม่ลูกแข็งแรงนะเราจะเล่นกันได้สบายมากเลยก็สาัมพันธ์ตรงนี้นิดเดียวเองค่ะแล้วมันก็ได้แล้วมันก็แบบความห่วงใยความอะไรมันมาหมดในกองทำยังไงบ้างคะเชื่อมสมพั์ก็จะเมาหมอสั้ค่ะแรงใช้เยอะมากโดยเฉพาะ จีน่าค่ะต้องใช้แรงเยอะจริงๆว่าก็บำรุงบำใจนางบบกว่าบำรุงอะไรได้นางก็บำรุงให้กำลังใจกินขนมนไหมอะไรน,น,นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องให้นางเก็บแรงไว้ให้แบบสุดๆเพราะนางใช้แบบเล่นหมดจิตหมดใจจริงๆค่ะ แล้วต้องถ่ายเนาะมันก็สนุกอะมันก็สัง้องสังแงกันอะเอ็นดูก,ก็ทําไม่ไหวแม่ก็ไม่ค่อยมีมีแรงอะไรอย้ยแล้วด้วยก็พางกันหนีหัวสุกหัวสุดเดี๋ยวขึ้นรถตู้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ลงถนนกิ้งเกือกอะไรกันเงนี้ยแล้วตัดภาพไปเป็นสโลกับจีน่า องคนซึ่งแบบพยุงกันไปมาอะไรยเงี้ยค่ะแบบ<ช>ลูกช่วยแม่ด้วยนะอย่างเงี้ยก็คือแบบอดทนมากทังดรามา่าแอคชั่นนะคะใช่ค่ะแบบแรงก็ไม่ค่อยจะมีกันแต่ก็สู้กันสุดใจบแบบแม่หนูเองอะไรเงี<ว>้ยลูกไหวหรือเปล่าไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าแต่มันทําให้แบบความสัมพันธ์ของ<ช>ของแม่ลูกอะค่ะมันก็แบบมองหน้ากันก็ก็เขา้าใจมาแล้วเลยนะคะเขาก็รักแม่เขาเราก็รักเขาเส้นเรื่องนี้ของของสโลก็น่าจะเป็นเรื่องเรื่องความเป็นแม่ จอประคับประคองกันไปนะคะแม่เนรแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะแม่หน้าจอแม่ของวนมีนาแฟนคลับของสาวจีนา่าเขามีเพียบเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชี่ช้าง